ครับผมกลับมาพบกับรายการฟ้าวันใหม่เวิลด์ในเบรกที่2ครับยังอยู่กับเรา2คนเหมือนเดิมฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับไปกันทั่วโลกพูดเร็วหน่อยให้อภัยด้วยเพราะเวลาน้อยข่าวเยอะ
ครับผม ข่าวเยอะจริงๆครับวันนี้ 7-8ข่าว
ไปกันต่อเลยฮะไปไหนต่อครับ
จะลุยไปเม็กซิโกแล้วฮะตอนนี้เปลี่ยนทวีปครับ
นี่ไปไม่ทันเลยอะ
พอไปเม็กซิโกเนี่ยมัน
เม็กซิโกนี่อยู่อเมริกาใต้
ครับผม
เดี๋ยวปล่อยไก่อีกนะ
เม็กซิโกนี่อยู่ใกล้กันกับสหรัฐอเมริกามี border หรือมีชายแดนที่ใกล้กันในหนังนี่เราจะเห็นบ่อยๆคุณจับผมไม่ได้นะผมอยู่ในเม็กซิโกค
ครับผม ชายแดน ข้ามกันไปข้ามกันมา เอาหนีคุดี
ณจับผมไม่ได้ผมอยู่ในสหรัฐแล้ว
ผ่านรั้วกันเข้าไป
ครับ
นะฮะมีอะไรครับเม็กซิโกซิตี้
นักศึกษาหายฮะ
แล้วไงอ่ะ
นักศึกษาหายในเมืองหลวงเขาคือเม็กซิโกซิตี้ขณะปะทะกับตำรวจ
อ๋อ
ปะทะกันไปปะทะกันมาเนี่ยฮะ
มันเป็นประเด็นว่าปะทะกับตำรวจแล้วนักศึกษาหายไปได้ยังไงหายไปไหน
ครับ ปะทะกันไปปะทะกันมา นักศึกษาได้ถูกจับ
อืม
ไปใส่รถตำรวจรถตำรวจก็วิ่งไปหลายคันเลย
ครับ
พอวิ่งไปวิ่งมาหาย
อ้าว
พอหายแล้วเกิดการประท้วงฮะก็จะถามสิว่าเพื่อนเขาหายไปไหน
อืม
ทีนี้ก็เกิดการประท้วง หลายพันคนครับออกมาใน นักศึกษาได้หายไปในเมืองอีกัวล่า
เขาหายไปเยอะไหม
นักศึกษาเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจในข่าวไม่ได้ระบุว่า
กี่คน
กี่คนแต่ข่าวที่อ่านเมื่อต้นอาทิตย์นี้พบศพ
อ้าว
จำนวนหลายสิบคน
อย่างนี้ไม่ได้หายแล้วล่ะมันพบอ่ะ
มันหายถาวร
แต่มันแปรสภาพ
แต่ตอนนี้
เนี่ยฟังดูเขาบอกว่าคือนักศึกษาถูกตำรวจพาขึ้นรถหลายคันออกไปก็แปลว่าคงไม่ใช่คนเดียวแน่นอนเพราะว่ามีปริมาณที่กลับมาหรือว่าไปปรากฏว่าติดคุกหรืออะไรเนี่ยมันไม่ครบ
ครับ ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะอาจารย์มันหายที่เมืองอีกัวล่า
อ๋อหลายเมือง
พอหายในเมืองอีกัวล่าเสร็จเนี่ย ก็ไปพบกับหลุมฝังศพ และมีศพหลายสิบคน
อืม
ฝังอยู่เมืองใกล้ๆกันกับอีกัวล่า
อ๋อ
มันก็ดูยังไงก็เชื่อมโยงกันไหมฮะ
ถ้าเชื่อมโยงก็อาจจะกลายว่าหายไปแล้วกลายเป็นศพไปแล้วหรือไม่เพราะมันยังต้องพิสูจน์กันต่ออีก
ครับผม ตอนนี้ก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์
เออ
ว่าไอ้คนที่หายไปเนี่ยที่ออกมาประท้วงกันเนี่ยและในศพที่พบมาต้นอาทิตย์นี้เนี่ยอัตลักษณ์เหมือนกันหรือ
พูดง่ายตอนนี้เพื่อนฝูงพี่น้องก็เลยต้องออกมาประท้วงเพราะว่าจะได้สืบสาวเราเรื่องกันจริงๆว่าตกลงยังมีชีวิตอยู่ไหมไอ้ศพนี่เป็นใคร
ครับผม
เพื่อความยุติธรรมแล้วก็โปร่งใสก็เป็นกันทั่วโลกนะแบบนี้
ครับ
หมายถึงว่าถ้ามันมีเรื่องแบบนี้ทุกคนก็ต้องออกมาประท้วงอ่ะเพราะถ้าเป็นญาติพี่น้องเราหายไปแล้วปรากฏไปเจอศพอีก100ศพอีกเมืองนึงเราอยู่บ้านไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะงั้นทุกอย่างในโลกนี้ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสความจริงความถูกต้องยุติธรรมและกฎหมาย
ก็ ถูกต้องครับกฎหมายนี่สำคัญเลยฮะหรือว่าไม่ได้ใช้งานศพใครไปเป็นประเด็นการ
นิติรัฐนิติรัฐใช่ไหมแต่ก่อนเราใช้คำนี้บ่อยนิติรัฐ
ครับผม ก็ ต้องว่ากันไปและแต่การ
อ่ะก็เอาใจช่วยชาวเม็กซิโก
ทุก กลุ่มก้อนในทุกการประท้วงเนี่ยก็มีคนจัดขึ้นมาเป็นเมนหลัก อันนี้ก็คือกลุ่ม EZLN
เขาเป็นใครครับ
ซึ่งเป็นกบฏชนพื้นเมือง ซาปาติตัส
ทำไมใช้คำว่ากบฏนะเขาอาจจะไม่ใช่กบฏก็ได้นะ
เดี๋ยวนี้คำว่ากบฏเนี่ย ม
ใคัรที่ต่อต้านรัฐบาลเป็นกบฏ
น ใช่ครับ แล้วพออาจารย์กบพูดมาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงข่าวอันนี้เลยฮะ
อืม
ว่าข่าวอันนี้นักศึกษาที่หายไปเนี่ยครับผม หายไป ในการชุมนุมร่วมต่อต้านที่พวกเขามองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ
อืม
ในการว่าจ้าง ครู
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นในของเราเหมือนกันนะ
อ่า
เวลาโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการอาจารย์ครู
คุณ ก็เป็นเรื่องของความไม่เป็นธรรมนั่นแหละคนถึงออกไปประท้วง
ครับ
ถูกไหมแล้วพอประท้วงเสร็จกลายเป็นว่าความไม่เป็นธรรมของกฎหมายก็ทำให้คนที่ประท้วงกลายเป็นกบฏและอาจจะถูกกำจัดด้วยวิธีที่ผิดกฎหมาย
ครับผม
อย่างที่บอกก็ต้องโปร่งใสแหละครับงั้นเป็นทุกที่แหละนะถ้าไม่โปร่งใสก็เดือดร้อนกันหมดนี่คุณพาผมไปต่ออีกเมื่อกี้อยู่ที่เม็กซิโกตอนนี้ไปต่ออีกอันนี้คล่อมทวีปอยู่นะ
ครับผม
ตุรกี
โดย
เมื่อกี้คุณบ่นว่าคุณอยากไปเที่ยวตุรกีมาก
ใช่ครับประเทศที่ค่อมระหว่างเอเชียกับ
ยุโรปเขาเรียกว่ายูเรเชียเลยนะ
ยุโรป ครับผม
ก็เป็นเมืองที่คร่อมช่องแคบที่เรียกว่าบอสฟอรัส ตรงนั้นเป็นช่องทางที่จะเข้าออกแล้วก็เลยคุม
ครับผม
ทวีปสองทวีปอยู่
เขาบอกถ้าเกิดไปอย่างเมืองอิสตันบูลเนี่ยคุ้มเลยเพราะว่าได้ประเพณี
เป็นจุดสำคัญ อืม
แล้วก็วัฒนธรรมของทั้งสองทวีปรวมกัน
กึ่งแขกกึ่งฝรั่ง สวยงามฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้จากม็อบ
จะไปเหมือนกัน
การประท้วงครั้งนี้ก็เป็นการประท้วงอีกเหมือนกันครับแต่เป็นการประท้วงชาวเคิร์ดก็คือชาวตุรกีนี่เองอันนี้รุนแรงกว่าครับเพราะพบแล้วฮะการประท้วงนี้21ศพฮะเสียชีวิตไปแล้วครับผม
ฮะ ครับ อืม อันนี้ไม่หายแล้วอันนี้ตายจริง
ครับผมก็เป็นรายงานจากกรุงอิสตันบูลที่เราเพิ่งพูดกันเมื่อกี้เลยฮะว่ากองทัพตุรกีประกาศบังคับใช้เคอร์ฟิวในหลายพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศครับตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ฮะ โอ้นี่คุณดูสิ อืม
ก็ผู้ชุมนุมเนี่ยเริ่มชุมนุมกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างที่บอกอาจารย์ไปก็คือ21คนแล้ว
21 ศพแล้ว
ก็แต่เหตุจุดชนวนของการประท้วงครั้งนี้ก็คือ ชาวตุรกีนี่โกรธแค้นรัฐบาลครับที่เพิกเฉยต่อสถานการณ์ในเมืองโคบานีของซีเรียซึ่งติดอยู่กับตุรกี และใกล้ที่จะตกอยู่ภายใต้การยึดครองของกลุ่ม อิสลาม IS ครับ
ครับอ้าว IS อีกแล้ว
ครับผม
อืม
ก็คือว่าไอ้เมืองที่มันติดกับเมืองซีเรียกับประเทศซีเรียเนี่ย
ฮะ ครับ
กำลังจะตกเป็นของ IS
IS
แต่ว่ารัฐบาลก็ยังเพิกเฉยอยู่ได้
อืม
ฉันก็ออกมาบอกรัฐบาลว่าอย่าไปเพิกเฉยไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเสียเมืองไปนะ
อ่า ก็ต้องมารักษา
ครับผม
อืม
ทีนี้พอรัฐบาลมี คนมากดดันเยอะแทนที่จะฟังเขาเยอะก็อาจจะฟังแต่ก็เคอร์ฟิวไป
แทนที่จะไปปรับปรุง
ครับผม
กลายเป็นว่าต้องมาจัดการกับคนที่ออกมาประท้วงรัฐบาลก่อนแทนที่จะไปจัดการกับศัตรู
ครับผม
เออ
ก็ฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับข่าวนี้
ลำบากอยู่เหมือนกัน นี่รู้สึกอาการหนักเหมือนกันนะคุณดูดิ
สงครามกลางเมืองเล็กๆเลยฮะ
เออนะแต่อย่างที่บอกอะบางทีก็
ย่อมๆเลย
ภาพข่าวคือภาพข่าวนะ
ครับผม
คือเราเจอมากับตัวบางทีมันก็เป็นแค่จุดจุดหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ทั้งประเทศเหมือนกันนะฮะ
ครับ
งั้นแต่ว่าใครจะไปเที่ยวอิสตันบูลอะไรก็ดูข่าวไว้หน่อย
พักไว้ก่อนผมแนะนำนะช่วงนี้เพราะว่านอกจากเราที่จะไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วเนี่ยองค์การนาโต้ฮะหรือองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ
ก็แล้วกัน ก็ดูข่าวไว้หน่อย ครับ
และรวมกับรัฐบาลสหรัฐก็แสดงท่าทีไม่ค่อยเห็นด้วย กับการกระทำของตุรกีต่อสถานการณ์ในเมืองโคบานี
อืม ฮะ
คือก็พูดง่ายๆว่าเห็นไปในทิศทางเดียวกับกลุ่มที่มาเรียกร้อง
อ๋อครับผมก็แปลว่านาโต้ก็
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแนวทางของรถถังทั้งหมดเนี่ยหันกระบอกปืนไปทางซีเรีย
อืม
หมดเลยก็ต้องดูกันว่ารัฐบาลตุรกีจะคิดหาทางอย่างไรต่อสถานการณ์ในเมืองโคบานี
อ่ะก็เอาใจช่วยให้เกิดความสงบเพราะว่าตุรกีก็เป็นอีกประเทศหนึ่งครับที่เดินทางไปเที่ยวคนไทยเดินไปเที่ยวไม่ต้องมีวีซ่า
ครับผม
เช่นเดียวกับรัสเซียก็เป็นเส้นทางที่น่าท่องเที่ยวอยู่ก็
คิดวันนี้มีสตางค์ซื้อตั๋วไปพรุ่งนี้เลยอะ
ดูสถานการณ์หน่อยแล้วกัน ไปได้เลยถ้ามีตั๋วเครื่องบินฮะคุณก็จองที่พักเพราะว่าไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วก็สายการบินบางสายการบินก็หยุดที่อิสตันบูลแล้วก็ต่อไปที่มอสโก อืม
มอสโกนี่
จะไม่สังเกตเลยทำไมคนเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวกันเยอะ
คิดถึงโดมสีๆเลยผม
หัวหอมหัวหอม
คิดถึงสองอย่างฮะโดมไอหัวหอมของอาจารย์เนี่ย
จัตุรัสแดง
กับรถสีดำฮะรถมาเฟีย
อ๋อ อืมผมนึกถึงคาเวียร์และวอดก้า แล้วแต่คนแล้วกันครับ
อาจารย์นึกถึงไฮโซไหมฮะ
<laughs> อ่ะต่อครับไปไหนกันต่อครับคราวนี้
อันนี้เนี่ยไปต้องบอกว่า เราไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนแต่ว่าข้อมูลมาจากบริษัทฟอร์ดก็เลยคิดว่าเกิดที่อเมริกา
อ่า
แต่สิ่งที่น่าสนใจครับอาจารย์มันเป็นรถยนต์ที่ถูกสั่งปริ้น3 มิติขึ้นมาคันแรกของโลก
อืม อ๋อเข้าใจแล้วต้องอธิบายนิดนึงคือเราเรียนดีไซน์มาพอดีเดี๋ยวนี้มันสามารถสร้างแบบจำลองด้วยคล้ายๆพูดง่ายเขาเรียกอะไรถ่ายเอกสารสามมิติอ่ะ
ครับ
เออออกมาปั๊บตกใจมากเหมือนจริงๆคุณ
อันนี้
มันเหมือนถ่ายเอกสารอะ
ทำมาแล้วเลย
เออ
นะครับก็เป็นบริษัท Local Motors ครับผม
แต่นี่คือทำรถเลยแหละ
ทำรถยนต์
ในหน้าตาเป็นไง เนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอ้างอิงจากบริษัท Ford เนี่ย
อืม
ต้องใช้ชิ้นส่วนประมาณ 5-6,000 ชิ้นประกอบเป็นรถยนต์ขึ้นมา
อืม
แต่ไอ้รถยนต์คันนี้นะครับใช้ชิ้นส่วนเพียงแค่49ชิ้นเท่านั้นเอง
ฮะ
แล้วก็ปริ้น3มิติออกมาครับอาจารย์
คือพิมพ์
พิมพ์ออกมา
อืม
ก็ออกมาแล้วครับ
คนจะงงมันคล้ายๆการสร้างโมเดลอะฮะเพียงแต่
ทำไมต้องทำอย่างนี้อาจารย์
เออแต่ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการพิมพ์
อาจารย์ว่ารถยนต์คันนี้ใช้เวลาพิมพ์กี่ชั่วโมง
สักวันหนึ่งไหวไหม
44
อ๋อ2 วัน
เกือบ2วัน
เออก็ถือว่าเร็วมากนะฮะ
ครับผม
ผมเคยเจอเขาเริ่มต้นจริงๆเนี่ยไอการพิมพ์เนี่ยนะฮะเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มต้นผมเคยเห็นเขาทำจากการพูดง่ายซีล็อกซีล็อกอะถ่ายเอกสาร
ครับผม
คุณรู้จักประแจไหมที่มันเลื่อนได้อะ
ครับ
เชื่อไหมว่าพอถ่ายออกมาแล้วพอส่งไปอีกที่เนี่ยมันเลื่อนได้เหมือนกันเลยอ้าหุบอ้าหุบอ่ะ
อืม
แล้วนับภาษาอะไรตอนนี้เจริญมาให้เข้าใจว่าเขาเจริญขนาดที่มันพิมพ์ออกมาแล้วเป็นรถยนต์ได้หนึ่งคันแล้วอะมันมีพัฒนาการที่ต่อเนื่องมาไง
ครับผม หลาย ท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากจะทราบว่ารถยนต์คันนี้ทำ 44 ชั่วโมงเสร็จปริ้น3มิติออกมา
ฮะ แล้วทำไงอ่ะ
วิ่งได้เร็วแค่ไหน
วิ่งได้ด้วย
วิ่งได้ฮะเมื่อกี้นี่ทดสอบกันอยู่นี่คือ CEO บริษัท Local Motors นะครับผม
อ่ะ
ที่เป็นคนทดสอบรถยนต์คันนี้แล้ววิ่งด้วยความเร็ว
ฮะ
40 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังไม่เร็วมากและไปได้ไกลประมาณ
อืม
120 ไมล์ต่อการชาร์จ
ไม่เป็นไรหรอกวิ่ง
1 ครั้ง
วิ่งกรุงเทพได้เพราะว่าบางที40ไมล์ต่อชั่วโมงนี่ก็เร็วกว่า <laughs> การจราจรในยาม5 โมงเย็นฝนตกรถติดบ้านเรานะ
อีกหนึ่งปัจจัยครับอาจารย์
หืม
เห็นมาทุกอย่างเนี่ยเอาไม่เป็นไรฉันขับช้าได้ไม่ต้องเสียสตางค์ราคาค่ารถค่างวดเท่าไหร่
เนี่ยจะถามว่ากี่บาท กี่บาท
ไม่ถูกเท่าไหร่ครับอาจารย์ก็ประมาณ 5-6 แสนบาท
แต่ก็ถือว่าก็
ไปถึง 8 แสนถ้าเกิด option มันเจ๋ง
อ่า แต่นี่คือถ้ามาบ้านเราอาจจะต้องบวกภาษีไง
ก็กลัวว่าเดี๋ยวล้านกว่าบาทคนก็ไม่กล้าซื้อพอไม่กล้าซื้อเนี่ยมันก็เสียดายครับเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่มันเป็นพลังงานสะอาดเพราะมันชาร์จไฟแล้วมันก็ไม่ทำให้เกิดมลพิษ
อืม อ๋อ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดคนใช้อาจารย์กบคิดดูนะฮะถนนสาทรวันศุกร์ตอน 6:30 น
อืม
ถ้าคนใช้อย่างนี้หมดอาจารย์ออกมาสบายเลยนะฮะเปิดเพราะว่ามันไม่มีมลพิษแล้ว
ไม่มีควันเพราะเป็นไฟฟ้าหมด
ไม่มีควัน ไม่มีแก๊ส
อืม เป็นพลังงานสะอาดนั่นคือไฟฟ้านั่นเองนะครับ
ครับผม และพลังงานสะอาดในรถยนต์ข่าวนี้ก็ไปลิงก์กันกับพลังงานสะอาดในอีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายเดี๋ยวจะเร่งข่าวนี้ Solar Box ครับอาจารย์
คืออะไรครับแปล หน่อย
Solar Box เนี่ยฮะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น สามารถเสียบทุกๆอย่างโทรศัพท์มือถือ iPad
อืม
iPhone และไปวางอยู่ติดกันกับ โทรศัพท์ที่ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของประเทศอังกฤษแล้ววางข้างเคียงกันเลยครับ
ครับ ฮะ ที่คนจะต้องไปถ่ายกับตู้แดงๆใช่ไหม
ใช่ครับผมอันนี้เป็นตู้เขียวข้างในสีแดง
เออ คู่กันต่อไปนี้ถ้าถ่ายตู้แดงต้องติดตู้เขียวมาด้วย
แต่ตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้เยอะครับเพราะว่ามีแค่ตู้เดียว
ที่ไหนอ่ะ
และอยู่ที่ถนนท็อตเทนแฮมฮอร์ตโรดครับผมที่อังกฤษใจกลางเลยฮะถนนเส้นนี้ร้านอาหารเกาหลีอร่อย
อ๋อ นึกออก ออกซฟอร์ดอ่ะ เออร้านอาหารอร่อยแถวนั้นนะฮะใครอยากถ่ายตู้แดงตู้เขียวไปตรงนั้น
หลายร้าน ครับผม ก็ ครับผม
แต่ว่าผมเห็นที่ญี่ปุ่นเขาคงยังไม่ได้เป็นตู้ก็จะมีเสาแบบเนี้ย
ครับ
ตั้งไว้ตามจุดต่างๆเยอะพอสมควรสำหรับให้รถเนี่ยอย่างเช่นรถเมล์หรือรถส่วนตัวที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปเสียบพูดง่ายชาร์จแบตรถยนต์
และอาจารย์ทราบไหมครับว่าไอ้ตู้เนี่ยฮะพลังงานมาจากไหน
ไม่ทราบ
มันมาจากโซลาร์เซลล์มันถึงเป็น solar box
อ๋อเพราะว่าหมูยิ่งสะอาดใหญ่เลย
มันสะอาดสุดๆเลยครับเพราะว่ามันตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนรอพระอาทิตย์ส่องแสงมา
แดด
ส่องแสงมาปุ๊บเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า
ครับ
ก็
เฮ้ยบ้านเราน่าจะทำนะเพราะว่าเราบ่นว่าแดดเยอะเนี่ยเราจะได้เก็บพลังงานจากแดดเนี่ยที่จากการบ่นเนี่ยกลายมาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วพูดง่ายก็เป็นเงินเป็นทองอะ
จริงๆแล้วอังกฤษน่าจะเป็นประเทศที่น่าจะทำสำเร็จน้อยที่สุดเลยเพราะว่ามันมึนงงไปหมด
เพราะแดดน้อยอะ มีแต่หมอก
ครับผม
อืม แล้วประเทศไทยน่าจะเลียนแบบอันนี้นะ
อันนี้เขาให้ใช้ฟรีนะ
เออ
ตู้หนึ่ง200,000 กว่าบาท 250,000 ค่าประทาน
ก็รัฐบาลลงทุนให้เพราะว่าเอาแดดมาทำเป็นไฟ
ครับผม
เออก็ลงทุนแค่ตู้
นอกจากเราจะมีป้ายจราจรอัจฉริยะแล้วเราอยากจะมีอย่างนี้เหมือนกัน
ดีเหมือนกันเพราะว่าแบตหมดบ่อยโทรศัพท์จะได้ไปเสียบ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 กันได้
ใช่ครับผม
ก็เสียบแบตได้ทั้งหมดเสียบรถได้ด้วยใช่ไหมเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเสียบรถได้ด้วยที่ผมเห็นญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย
อันนี้ผมคิดว่าอาจจะยังเสียบรถไม่ได้
อาจจะไม่พอไฟแต่ที่ผมเห็นที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนี่คือรถเมล์รถยนต์เลยครับจอดเสียบแล้วก็เร็วมากคุณผมเห็นเหมือนเติมน้ำมันแต่ว่าเขาเสียบประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ไปนั่งดื่มกาแฟก่อนออกมาไฟเต็มรถก็ไป
ครับผม เจ๋งจริงๆ
ก็จะช้ากว่าน้ำมันแต่ว่าก็ครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าไม่นานเกินไปสำหรับการจอดพักแล้วก็ได้พลังงานสะอาดสำหรับรถยนต์
ก็ขออยากจะให้รัฐบาล ดูแลรถยนต์ที่เป็นรถยนต์พลังงานสะอาด
ไฟฟ้า
ให้มีราคาค่างวดในการเสียภาษีเนี่ยถูกลงเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนได้ใช้ผมว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ก็ทำได้หมดแหละฮะถ้าเกิดมันผ่านนโยบายรถยนต์คันแรกมาแล้วอย่างอื่นก็น่าจะทำได้
ถูกลง <laughs> คุณนิพาดพิงไปเรื่อยแต่ว่าอย่างที่บอกฮะบางทีอยากใช้แต่ไปแล้วมันไม่มีที่เสียบพลังงานเพิ่มแบบนี้มันก็ต้องมีทั้งระบบวงจรว่ามีการลดภาษีรถยนต์ราคาถูกลงแล้วก็ไปแล้วสามารถเสียบปลั๊กเมื่อรถยนต์ไฟหมดได้
ครับผม
นี่เป็นต้นนะครับ
แล้วก็เป็นธรรมเนียมครับผม คลิปสั้นๆอันนี้เป็นคลิปเขาบอกว่า
อะไรเอ่ย
still complaining ก็คือ คุณยัง จะบ่นอยู่หรือเปล่า
บน อืม
และก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างคนรวยและคนจน ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม เป็นไงครับอาจารย์
เลิกบ่นสักทีว่าตัวเอง ไม่อยากกินผัก เลิกบ่นว่าเบื่อในการรอ
ครับ
เพราะว่ายังมีคนอีกเยอะที่ไม่มีโอกาสได้บ่นได้โชคดีเท่าคุณ
ไม่อยากกินผักเห็นไหมฮะ พวกนั้นไม่มีอะไรกินเลยจนตาย
อย่าบ่นว่าพ่อแม่ทำไมมาจู้จี้กับเราเพราะมีเด็กในโลกนี้อีกเยอะที่ไม่มีพ่อแม่ให้บ่น
เลิกบ่นว่าทำไมเตียงเก่าถึงนอนไม่สบาย ในเมื่อหลายๆคนไม่อยากจะตื่นขึ้นมาซะด้วยซ้ำ
นะนั่นเป็นการมองโลกให้เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตเราก็ยังดีกว่าคนอื่นอีกเยอะและในท้ายที่สุดก็คือการแบ่งปันให้คนอื่น
ก็ เห็นแล้วก็อยากเลิกบ่นนะฮะ
สะท้อนใจ
แล้วก็
เปลี่ยนจากการบ่นเป็นการช่วยเหลือคนอื่นดีกว่า
ครับผม
เพราะหลายคนอาจจะเคยได้ยินที่บอกว่าอย่าบ่นเลยว่ามันมืด จุดเทียนซะ
ครับ
เพราะถ้าคุณนั่งบ่นมันก็มืดอยู่อย่างนั้น
และไอการที่ต้องจุดเทียนเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนความคิดเราไปเป็นอากัปกิริยาหรือตั้งใจเริ่มทำอะไรสักอย่างนั่นเองถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดจะช่วยเหลือคนเหล่านี้เริ่มเลยครับหลายๆองค์กรมีเยอะแยะไป UNICEF เริ่มจากตัวเองง่ายที่สุด
เริ่มจากตัวเอง เริ่มจากตัวเองง่ายที่สุด
ครับผมและ Quote of the Day ในวันนี้นะครับมาจากมหาตมะคานธีครับผม ก็เป็นเรื่องที่อยากจะช่วยกัน บอกว่า if they have the belief that I can do it I shall surely acquire the capacity to do it even if it may not have it at the beginning ถ้าเกิดคุณคิดว่า คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองว่าคุณสามารถทำมันได้ งั้นคุณทำมันเลยครับถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นปลายทางของมันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก็ตาม ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะช่วยเหลือเด็กเหล่านั้นคุณเริ่มจากช่วยเหลือตัวเองตัวเองดีแล้วช่วยเหลือเด็กเหล่านั้นต่อถึงแม้คุณจะไม่ทราบไม่รู้วิธีแต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจจริงเดี๋ยวคุณก็ทำได้เอง
ถึงแม้จะไม่เห็นฝั่งก็ต้องว่ายต่อไป
ครับผม
วันหนึ่งก็ต้องถึง
ชีวิตลำบากหลายๆคนบอกว่าผมเกิดมาจนถึงอายุ70พ่อสอนผมว่าชีวิตลำบากเงินสำคัญในชีวิตจนถึงอายุ70ถึงได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง
นะฮะนั่นก็เป็นคำคมในวันนี้ครับอ่ะคุณกล้วยถึงเวลาของเราแล้วฮะ
ครับผมถึงเวลาแล้วครับเราสองคน
เดี๋ยวต่อจากนี้เป็นรายการขอชัด
ขอชัดๆรู้สึกว่าวันนี้ขอชัดๆมีแขกรับเชิญเป็นสาวสวย
ๆมีแขกพิเศษครับน้องจัน จิตพัฒน์กฤดากร
ครับผมแล้วก็
มาทำให้กระชุ่มกระชวยขึ้นครับเดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับ
พบกับรายการฟ้าวันใหม่เวิลด์พรุ่งนี้เวลาเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ